คือสิ่งที่ บิ๊กโจ๊กสุรเชษฐ์หักพาลออกมาพูด ผมว่าเขาควรตั้งหลักได้แล้วนะ
อืม
อืม
เพราะว่าที่พูดออกมาทั้งหมดมันมัดหัวมัดท้ายหมด
อืม
อืมใช่ค่ะ
ไม่ว่าการให้เงินสื่อมวลชนครั้งละหนึ่งหมื่นนะ
อ่า
อืม
คือนักการเมืองข้าราชการเนี่ยทั้งรับและให้นะ
ใช่ใช่
อืม
คือให้ให้เกิน สามพัน ก็ไม่ได้รับเกิน
ใช่
สามพัน ก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้เออ
ค่ะ
นะครับ นี่ก็นี่ก็เป็นปัญหานะ
อืม
การใช้เงินส่วนตัวเกินกว่ายี่สิบกว่าล้าน ต่อปีเนี่ย
อืม
ทีนี้เนี่ยปปงทีนี้เห็นไหม
อืม
จะไปพิสูจน์เอาเงินส่วนตัวมาตรงไหนอย่างไร
อืม
ใช้มากี่ปีแล้ว
อืม
เห็นไหม หรือแม้กระทั่งว่า มีข้อมูลเปิดเมื่อไหร่ ตายกันทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ผมว่าสถานการณ์นี่ไปไกลมาก
ไปไกล
ไปไกลมากกว่าที่คิด
อืม
เพราะความเป็นจริงเนี่ย ถ้านิ่งมาตั้งแต่ต้นเนี่ย แค่รักษาลมหายใจเอาไว้เนี่ย
อืม
อย่างไรก็เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอยู่แล้ว
ใช่
เพราะว่าตัวเองเนี่ยเกษียณปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่
เจ็ดสิบสี่ใช่ค่ะ
ถัดมาเนี่ย สองพัน ห้าร้อยหกสิบเก้า
อืม
ที่เหลือเนี่ยนะครับ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่มีมติวันนี้
อืม
พลตำรวจเอกต่อศักดิ์พลตำรวจเอกรอยเนี่ยก็ปีหก
หกเจ็ด
ปีเดียว
เจ็ด
อืม
ค่ะ
ปีเดียวหมด
สองคนนี่ปีเดียว นะครับอีกคนปีหกเก้า
อืม
อือฮึ
ตัวเองเนี่ยนะครับเอาละมันไปต่อคนปีหกเก้าอีกเอา
อืม
ก็ยังเหลือเวลาอีกห้าปี
ใช่
เวลานี่เหลือเฟือ
อืม
แต่การบริหารเวลาที่มีเยอะเนี่ย แม้ว่าตัวเองประกาศไม่นั่งขังขอบไม่เป็นคู่แข่งเวลาเหลือมาก
อืม
อืม
แต่ปัญหาว่าไอ้เวลาที่เหลือเนี่ยมันจะได้ใช้หรือเปล่าล่ะ
อืม
เพราะการพูดในลักษณะอย่างนี้เนี่ย มันจะเต็มไปด้วยเรื่องราวต่างๆที่พี่นกเขาพูดถูกหมดว่า มีอะไรเนี่ยแสดงว่าคุณมีอะไรนะ
อืม
และเนี่ยนะครับเปิดออกมาสำนักงานตำรวจแห่งชาตินี่ตายกันหมดเนี่ย
อืม <laughs>
แสดงว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย
ใช่
เป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย
อืม
แล้วตัวเองก็เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ
อืม
เรื่องเดินมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ย เปิดได้ที
อืม
เพราะไม่เปิดเนี่ยนะครับ คนก็มีความรู้สึกว่าคุณเจตนาพูดเพื่ออะไรล่ะ
เออ
อืม
นะครับเพราะว่าพอพูดอันนี้จะเกิดขึ้นโดยมิติอารมณ์ความรู้สึกใดๆก็ตามนั้นเนี่ย แต่ว่าสิ่งที่มันมีอยู่ก็คือคำว่าตัวเองมีข้อมูล
อืม
อืม
ข้อมูลอันเนี้ยพอมาเปิดเผยเนี่ย
อืม
ตายกันทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อันนี้เนี่ยถ้าถ้าถ้า ถ้าเอาทางวินัยนะ เข้าข่ายในเรื่องของไปในลักษณะที่จะทำให้เสียภาพพจน์ขององค์กรได้
อื
เนี่ย
ม
ดังนั้นเนี่ยมันก็ทางเลือกน้อย
อืม
คนเราพอ บนเส้นทางเนี่ยบางครั้งเนี่ย นะครับแน่นอนที่สุดอะ หลายๆเรื่องมันมารุมเวลา
อืม
สุกข้าวพระเสาแทรก
ใช่
และก็ก่อนหน้านี้นะครับมารอบนี้ก็ประสบความสำเร็จทุกเรื่อง
อืม
ได้รับการยอมรับในทุกเรื่องราว คือหมายความว่าเล่นบทรุกเนี่ย
อืม
นะครับประสบความสำเร็จหมดพออยู่ในสถานการณ์ของ บทรับเนี่ย
อืม
ซึ่งก็ตั้งหลักไม่ทันนะ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับทุกเรื่องราวเนี่ยพอพูดแล้วมันไปมัดข้อกฎหมายหมด
ใช่
นะครับเรื่องเรื่องสื่อมวลชนนี่สำนักข่าวแต่ละสำนักข่าวเดือดร้อนหมด
อืม
วันนี้ผมไป ที่ เนชั่นไปออกคมชัดลึกก็ ก็วิเคราะห์ข่าวกันในสถานการณ์ที่ความไม่ชัดเจนทั้งหมด
อืม
ช่วงที่รอมติการประชุมกตรเนี่ย นะครับข่าวก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
ใช
อืม่
ค่ะ
จนกระทั่งว่า ตั้งพลตำรวจเอกรอย
อืม
อ่าเป็นรักษาการ
ทำหน้ารักษาการ ก็วิเคราะห์กันต่อกรณีรักษาการ เพราะว่ามีกรณีการรักษาการผู้บัญชาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสมัยอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ย
อืม
รักษาการยาวนานที่สุด
ใช่ใช่
อืม
เลือกอย่างไรก็ไม่ได้ และที่สำคัญที่สุดถ้ากรณีรักษาการเนี่ย
อืม
คนรักษาการก็เหลือปีนึง
อืม
พลตำรวจเอกต่อศักดิ์ก็เหลือเหลือปีนึง
เหลือปีหนึ่ง
อืม
รักษาการไปสิบเอ็ดเดือนแล้วไปตั้งเนี่ย
อืม
เหลือเดือนเดียวนะ
ใช่
เห็นไหมว่าความเสียหายมันเกิดขึ้น
อืม
และที่สำคัญที่สุดก็คือว่าวันนี้เนี่ย ที่นายกรัฐมนตรีนั่งเป็นหัวโต๊ะเนี่ยผมก็วิพากษ์เหมือนกันว่า มันไม่ควรจะใช้ช่องทางการตั้งรักษาการ
อืม
เพราะว่าสุรเชษฐ์หักพานเนี่ย เขาก็ไม่ได้ถูกตัดสิทธิ์
ไม่ไม่ถูกไม่ถูก
นะครับการตั้งคณะกรรมการ โดยบิ๊กชิงเนี่ยเป็นประธานเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่า เขาตรวจสอบเรื่องการออกหมายค้นเรื่องการค้นบ้าน
ใช่ใช่
อ่าใช่ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้เรื่องการกระทำอะไรที่มันผิดกฎหมาย
อ่า
อืม
นะครับเป็นคนละเรื่องราวสถานะ ทั้งสี่คนครบเหมือนเดิม
อืม
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเราไปดู เอ่อเอ่อคำสั่งเรื่องตั้งกรรมการเนี่ยเป็นคำสั่ง ปลายว่างนะ
อืม
แค่แค่แค่รับรู้ข้อมูลแล้วก็เอาข้อมูลส่งให้นายกเท่านั้นเนี่ยไม่ได้บอกว่าเอาไปทำอะไรหรือให้มีให้มีคำสั่งอะไรต่างๆพวกนี้ไม่มีแค่แค่รับทราบข้อมูล
อืม ตอนอ่า อ๋อ
ทีนี้เนี่ยนะครับเรื่องการเรียงการเรื่องการเรียงเรื่องความความอาวุโสเนี่ย
อาวุโส
อืม
ค่ะ
โดยนับมาตั้งแต่การเป็นรองผู้กำกับ
อืม
โดยจนถึงรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ว่าใช้ระยะเวลากี่ปีกี่ปี
อืม
คือความจริงเนี่ยทุกคน เร็วมากกับเร็วน้อยเท่านั้นเอง
ใช่ ใช่
ก็เร็วมากกว่าเพื่อนกันทั้งนั้นแหละ
อืม
นะครับก็คือหมายความว่า
<laughs>
มันมีเร็วมากกับเร็วน้อยเร็วหมดอะ ก็คือหมายความว่า สมมติว่าเขาห้ามขับรถความเร็วเกินเก้าสิบ
เออ
จะเก้าสิบเอ็ดจะร้อยยี่จะร้อยห้าร้อยหก
เออใช่ใช่
คือเร็วหมด
เร็ว เร็วกันมาหมดเลยพวกนี้
อ่าเร็วหมด
เออ
มันแต่ว่าพอมานับเนี่ยนับคนนี้ อาวุโสกว่าแต่ความจริงก็คือว่าถ้านับความเร็ว
อืม
ก็ เร็วกันทั้งนั้นแหละ แต่ว่าก็เร็วมากเร็วน้อย
เออประเด็นนี้ย้อนกลับไปที่พี่ตู่เคยพูดนะนี่จะเป็นปัญหาในอนาคตนะ เพราะว่าแต่ละคนในปัจจุบันเนี่ยมันโตเร็วทั้งนั้นอ่ะอย่างพี่ตู่บอกว่าผู้กำกับ อายุน้อยกว่ารองผู้กำกับ
อ่ะ
ถูกไหมเนี่ยทุกอย่างเป็นแบบนี้หมดเดี๋ยวมันจะขึ้นมาจ่อกันแบบนี้แล้วจะเป็นปัญหาไม่จบไม่สิ้น
ก็ ตอนนี้เนี่ยนะครับประธานนักเรียนอนุบาลหนึ่งคุมมหกแล้ว
<laughs>
เพราะว่าอะไร รองผู้กำกับเนี่ยเป็นสิบปีสิบสองปีสิบสามปีใช่ไหมพ่อพ่อเป็นกี่ปีนะ
เออ
โอ้จำไม่ได้แล้วค่ะนานนาน
อืม
นาน
อืมเนี่ย
เห็นไหมนี่ บางคนสิบสามปีสิบห้าปีไอ้พวกนู้นขึ้นพวก
ใช่ใช่
พวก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  ทีนี้เนี่ยนะครับผู้กำกับเนี่ยเป็นรุ่นน้องรองผู้กำกับสารวัตร
อืมอืม
อืม
นะครับผู้กอง
เออ เออ
รุ่นพี่หมดอะ คือหมายความว่าไอ้ระบบที่เราที่เราบอกระบบการวิ่งการจัดตำแหน่งแบบนี้เนี่ย
อืม
อืม
ก็เหมือนเอาอนุบาลหนึ่งมาคุมมหกไง
เออใช่ใช่
อืม
ประธานนักเรียนโรงเรียน <laughs> พกขวดนมขึ้นเลย <laughs> มหกมหกเขากำนับ
เออ
มันเป็นอย่างนี้จริงๆและ
ใช่ใช่
สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ ก็มีน้อยมากนะครับแม้ว่าจะได้โดยหลักอะไรก็ตามอ่ะ
อืม
แต่ว่ามันก็มีเงื่อนไขจนกระทั่ง ตำรวจมันถอดใจ
อืม
แล้วก็อยู่บทสังกตาย
อืม
หมดอะไรตายอยาก คนก็วิ่งแซงวิ่งแซงเรื่อยนะครับหิ้วถุงไปวิ่งแซงไปวิ่งแซงไป
ใช่
วิ่งแซงไป ตามตากันทั้งนั้น ก็ต้องยอมรับว่าเรื่องนี้เนี่ยมันมีอยู่จริงปฏิเสธยังไงก็ปฏิเสธเถอะ แต่ว่าคุณจะปฏิเสธยังไงกับคนสองเกือบสามแสนคนอะ
เออ
รู้กันทั้งนั้นอะ แล้วทีนี้ระบบมันก็รวนกันหมด
ค่ะ
แล้วนะครับถามว่าแล้วใครรู้บ้างใครทำบ้างเรื่องแบบนี้
อืม
เห็นกันทั้งนั้นว่าใครทำอ่ะ ลองไปถามตำรวจดูว่าใครทำระบบมันวุ่นวายขนาดนี้
เออใช่
ทีนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือว่าถ้าไม่แก้เรื่องนี้เนี่ย
อืม
นะครับไม่แก้เรื่องนี้ ผมว่าเนี่ยยิ่งครั้งหน้ายิ่งปัจจุบันเนี่ยตำรวจเสียขวัญหมด
ใช่ใช่
เสียขวัญถอดใจ
แล้วคุณจตุพรคิดว่าปัญหานี้จะแก้ได้ไหมคะ
<laughs> มันต้องแก้ได้ที่เท่าจะแก้
อ๋อ
อืม
อ๋อ
ปัญหาก็คือว่าไอ้ที่แก้ไม่ได้คือไม่แก้ไง
อืม
อืม
สังคายนาไม่ได้หรือตำรวจเป็นผู้มีเกียรตินะ
ใช่ ใช่เนี่ย
ตำรวจเป็นผู้มีเกียรติสังคายนาไม่ได้
เนี่ย
ก็แก้มีปัญหาตรงไหนก็แก้ไขตอนนั้น
คือพอบอกแนวคิดอย่างนี้นี่ตำรวจที่กำลังจะทำความดีนู่นนี่อะไรเอากูตกอยู่ในระบบเดิมอีกแล้วมีนายกก็ไม่ช่วย
อืม
ก็พูดแบบนี้ก็เท่ากับไม่ทำอะไรอ่ะ
สุดท้ายก็ถอดใจ
อืม
อะอะไรก็นึกก็ก็แบบนี้มันได้ดีกันนี่
ใช่
เห็นไหม ตอนแรกตำรวจเนี่ยผมว่าออกจากโรงเรียนนายร้อยหรือจะนบรบนี่ไฟแรงทั้งนั้นแหละ
ใช่ใช่
ไฟแรงกันทุกคนน่ะ แต่ว่าไฟมันก็จะเริ่มมอดขึ้นมอดขึ้นมอดขึ้น